ณมือค่ะ รอสัญญาณมือนะคะ
เอาไว้ว่า
ถอยลูกอยู่ข้างหลังนะ
ให้สม
เราคุ้มครองเด็กหนึ่งคน
ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับคนที่มีกำลังรู้หน้าที่
รู้หน้าที่นะคะ คนที่มีกำลังนะคะ
พร้อมที่จะขึ้นนะครับ สัญลักษณ์ของการพิธี ในปีนี้
มาแล้วค่ะ อันไม้นี่คือไม้อะไรอ่ะ
คนที่ดึงเชือกนะครับ
เป็นไม้ดันเสาอะค่ะ ให้เสามาอยู่
มาแล้วดึง แล้วค่ะดึงแล้วโอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซ้อมซ้อม
ดันเสาให้มาอยู่ตรงกลางตรงนี้ค่ะ
เสาก่อนนะคะ ข้างหน้าจะมีการดันเสานะคะ ดันเสาค่ะ เดี๋ยวดูมือก่อนนะคะ ดูมือจะมีไม้เล็ก ๆ ไว้ดันเสานะคะ นี่ค่ะ
เอาเลย
ลั่นกองแล้วนะคะลั่นกองแล้ว หยุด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  หยุด ดึงอีกดึงอีกดึงอีก สาธุพี่ทีมสาธุพี่ทีมสาธุเร็วแม่ พี่ทีมสาธุแม่เขาสาธุแล้วเนี่ย
ได้แล้วเหรอพี่เมย์
วางค่ะวางค่ะวาง ปล่อยเชือกปล่อยเชือก ปล่อยเชือกปล่อยเชือก ดึงเชือกมาดึง เชือกมา ปล่อยเชือกมาปล่อยเชือกมาปล่อยเชือกมา
ปล่อยมาเลยค่ะ
ลำเลียงเชือกเข้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ วางวาง วางเลยค่ะ วางมือเลย ปล่อยเชือกลงเลยปล่อยเชือกลงมาปล่อยเชือกเลยไม่ต้องไปจับแล้วปล่อยเลย ปล่อยเลยค่ะไม่ต้องจับปล่อยเลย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 
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอเลยนะว่าพี่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ sexual harassment ครั้งนี้เธอมา
ไม่มันดันมันเขาดัน